เพีย เห็ดขึ้น นี่ สวัสดีค่ะพี่น้องเข้าป่าเห็ดอีกแล้วลมแห้งแห้งมื้อนี้พี่น้องเอ้ยไปลุ้นเห็ดนำกันเด้อจ้าพุ่นน่ะ ลมหนาวสิมาคักแหละพี่น้องเอ้ยพุ่น ไปลุ้นเห็ดนำกันเลยจ้ามากับหมู่สองคนปูนหมู่ยางออกก่อนละ พุ่นน่ะ ปูนเห็นหมู่ ปาดเห็ดขอนสนพี่น้องเอ้ย งามคักงามแน่แท้ มันก็ออกออกเลยพุ่นน่ะ อุ้ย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 เก็บเอากัน พุ่น งามคักงามแน่ พอแล้วดอกแรกแหกหมานมาแล้วพี่น้องเอ้ยเบิ่ง อุ้ยงามงามงาม ดอกที่สอง แตกแหกหมานมาแล้วพี่น้องเอ้ยหมานหมาน ดอกแรกแหกหมานให้งามพี่น้องเอ้ยเห็ดป่านี่งามคักงามแน่ มากับหมู่ มาคนละอัน เที่ยวจักว่าอยู่ไสบุญ มากันหาหกคนได้แยกกันไปคนละป่า อยู่ป่าอยู่สองคนกับน้อง โอ้ยพี่น้องเบิ่ง พุ่นน่ะ ดอกงามงาม พี่อีก โอ้ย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  พี่ สามดอก กำลังเออ โอ้ยมันงามแท้เนาะ อีก โอ้ย พี่น้องเอ๋ย สองดอก เพีย เห็ดขึ้น นี่ พูดอีก โอ้ย โอ้ยดอกนี้สิตัดเอาดอกพี่น้องตัดเอาเลยเพราะว่ามันเป็นดอกกันขายาว เบิ่นๆเลยนี่นี่ โอ้ยลมแห้งพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เสียงลมเป็นตาย้านคัก พี่น้องเอ้ยลมแห้ง ไม่ได้ต้องเข้าป่าหนาๆแน่เพราะว่ากันต้นไม้ห่างๆอ่ะย้านลมแห้งเกิน พี่ โอ้ย จังสี่เป็นเห็ดเผิ่งขาลายเด้อพี่น้องนี่ ตัดเอาตัดเอารถโอ้ยตายหัวทิ่มพุ่นน่ะ อืม สองดอกบักงามโอ้ย พูดนะ ดอกหนึ่งอยู่ข้างในตรงนี้
สองดอกเต็มตาหน่อยกันเลย
สองดอกเต็มตาพูดนะ ป๊อดงามคักงามแน่สำลีดอกนี่ ที่อีกดอกหนึ่ง
อยากได้จังซี่เหรอนะพี่
แมน อะไรยังสี่สุดนั่นก็คัก ป๊อดอยู่ไกลๆกันดอกนี่ยังคักนี่ อื้อ ป๊อด มองเดียวกัน สองดอกสามดอกเอาเนี่ย เบิ่ง พี่น้องสะอ่อน โอ้ย พี่น้องเอ้ยเบิ่ง ดอกง่ายคักง่ายแน่เนี่ยขาเหลืองบ่แม่นแม่ดาตัดออกหลายเด้อพี่น้องเด้อเบิ่ง มันเหลือง ลมก็แห้งคัก ถ้าซ้ำนี่แล้วโอ้ยบ่ แม่ดาบ่แซ่บปานใดเด้เนี่ย แม่ดามักอ้อๆ เนี่ยจังซี่ล่ะกรุบกรอบเลยนี่ กรุบกรอบแซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ยนี่ อืม ดอกนี้พี่น้องเบิ่ง บ่แม่นธรรมดาเด้อพี่น้องกำบ่หุ่มพุ่นน่ะโอ้ย โอ้โอ้โอ้ย อืม ตัดออกจังซี่เลย ขาเพิ่นเว้าเห็นบ่พี่น้องนี่ ขาเว้าจังซี่บ่เอาเอาแต่ดอก ขาเว้าทิ้งเบิดแล้วเอาดอกไปทอด อืม ว้ายสอง แฝดแต่ว่าหัวหลุดไปแล้ว นะปุ่นอีกดอกหนึ่งน้อยๆอยู่นี่ โอ้ยหัวหลุดหัวหลุด ดอกแฝดนี่หัวหลุดแต่พี่น้องเบิ่ง หัวเพิ่นหลุดโอ้ยเสียงลม ลมแห้ง ลมแห้งมื้อนี้ ป๊อดเนี่ยพี่น้องเบิ่งดอกนี่พุ่นน่ะ ว้ายงามงามงามเบิ่ง เบิ่งไหนเอ้อๆเลย ขาเหลือง อืม โอเค พี่น้อง ตั้งตุปุติปิอยู่เนี่ย โอ้ยป๊อดอันนี้ยังขึ้นอยู่ข้างเอ เทิงกอหญ้า เบิ่ง ว่าขาคือสิเน่าแท้เนาะ ขาคือเหลืองแท้เนาะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย พี่น้อง สองดอกบักงาม ขาเหลืองแท้โอ้ย ขาเหลืองขาเหลือง โอ้ย เพิ่งแม่มดดอกงามงาม ลืมดอกเห็ด สิทิมเห็ดพี่น้องเอ้ยเห็ดเอ็นเผิงแม่มด พี่น้องเบิ่ง หมุนเข้าไปเอา สองดอก ติดกัน แปด อืมมีแผ่นเปื่อย โอ้ อุ้ย พี่น้องเอ้ยเต็มแล้วกระตาหนึ่ง กระตาที่สองอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เงี้ยเงี้ยเงี้ย โอ้ย สะออน อืม ขาเบาได้นี่ตัดออกสิเลย
สาม สองตากับสี่ตาเด้อ
สองตากับสี่ตาสู่สองตาบ่ได้แล้ว ฝนพุ่นน่ะ เบิ่งติ ดอกงามงาม โอ้ยฝน ฝนลิ่นแล้วลมก็แห้งพี่น้องเอ้ยสงสัยสิได้กลับบ้านแล้วล่ะ โอ้ยฝนตกแล้วมึง ดอกนี้นอนแองแรงอยู่ ฝนมาแล้วฝนลงเม็ดแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งอะ ทั้งฝนทั้งลมมาเนี่ย ปานนั้นว่าบ่มีฝนมีลมบัดมืดมาแล้ว ฝนที่ตกโอ้ยบางขานี่ผู้ใด เห็นตาขาเพิ่นนี่ ขาหัวเสีย อืมบ่เอาดอก มื้อนี้ก็เต็มสองกะตาคือเก่าพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะหมานหมานฝนมาไหลทั้งลมทั้งฝนพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอจบไปแค่นี้ก็เนาะพี่น้องเนาะขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆการติดตามและสนับสนุนช่องแม่ด้า Channel ขอบคุณหลายๆด้วยจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าด้วยจ้า บ๊ายบาย
หมานหมานกันทุกคนเลยพี่น้องพุ่นน่ะ
เราบ่ต้องมาไม่
พุ่นละเกือบเต็มกระตาทุกคนมับเลยขนาดเห็ด เริ่มสิบ่ค่อยมีหลายแล้วพี่น้องเพราะว่าเห็ดขอนสนออกแล้ว ฮอดบ้านแล้วจ้าพี่น้องพี่เห็ดแม่ดา สะอาดมาจากป่าเรียบร้อย เตรียมลวกเลยจ้าบ่ต้องมานั่งทำความสะอาดใหม่อีกเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าบ่มีเวลากลับมาฮอดบ้านก็เมื่อยแหละพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้หลายเติบอยู่พี่น้องมื้อนี้บ่ได้ขายแล้วล่ะพี่น้องพอเซาขายแล้วแม่ดาสิเก็บไว้ถ้ากินบัดนี้ พุ่นน่ะ ฮอดบ้านก็แบบสามโมงครึ่งพอดีเกือบสี่โมงแล้วพี่น้อง หน้าหนาวมันสิมืดไว มื้อนี้แม่ดาก็สิ เอาดอกใหญ่ๆมันนี่ดอกเดียวนี่ก็ทอดอิ่มแล้วพี่น้อง สิทอดให้พ่อกับลูกอีกแล้วมื้อนี้ นี่สองดอก ดอกใหญ่ดอกเดียวน่ะก็อิ่ม ดอก อ่อนๆน้อยๆนี่แม่ดาก็สิ ลวกพี่น้องเห็นบ่ มาฮอดบ้านเราก็ตั้งน้ำร้อนใส่เกลือนิดหน่อย ดอกใด อ่อนแหน่น้อยแหน่เราก็บ่ต้องผ่าพี่น้องเอ้ ลวก เทิงดอกเลยเก็บใส่ในตู้เย็น ใส่น้องใส่ช่องฟรีซ เอาออกมาแกงก็ยังสดคือเก่าเด้อพี่น้องใส่เกลือนำมันจั่งสะอาด นี่ดอกส่ำนี้แม่ดาบ่ผ่าเลย แม่ดาสิลวกประมาณ หกนาทีพี่น้องประมาณนี้ เสร็จแล้วเรียบร้อยเราก็ไปน็อกน้ำเย็น น็อกน้ำเย็นเพื่อให้เขาคงบ่บ่ต้องสุกเละเข้าไปถึงข้างในน่ะพี่น้องมันจะ คงความสดของเห็ด ได้โดนพี่น้องเฮ็ดแล้ว ดีที่สุดคือวิธี ต้มนิดหน่อยแล้วก็ ใส่ช่องฟรีซเลยนี่เก็บได้แบบ สดคือเก่าพี่น้อง เคยลองตากแห้งแล้ว บ่แซ่บพี่น้องเสียรสชาติเบิดตากแห้ง จั่งใดก็บ่แซ่บแม่ดาลองเบิ่งแล้วแต่ว่าก็แล้วแต่คนมักเนาะพี่น้องแต่สำหรับแม่ดา เคยตากแล้วเอามากินเบิ่งบ่แซ่บแต่อันนี้ยังแซ่บคือเก่าถึงแม้น ครบเกือบครบปีก็ยังอยู่คือเก่าพี่น้องเวลาเราออกมากิน เอาออกมาแกงออกมาเฮ็ดซอสเห็ด แซ่บคือเก่าเนี่ย อันนี้ออกจากเขียวแต่ว่าก็ยังกินได้ รุ่นนี้รุ่นนี้แม่ดาสิเก็บไว้ถ้ากินแล้วพี่น้องเพราะว่าเห็ดก็เริ่มสิวายแล้วเนาะพี่น้องเนาะเพราะเพราะมื้อนี้เห็นเห็ดขอนสนออกเริ่มออกนิดหน่อยแล้ว ถ้าเห็ดขอนสนออกเห็ดเผิ่งหวานก็สิวายแล้วพี่น้องบัดนี้ก็สิมีแต่เห็ด เห็ดขอนสนออกพอเห็ดขอนสนวายก็แบบก็สิเห็ดอันนี้พี่น้องนี่มื้อนี้ก็ได้นิดหน่อยแต่บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเห็ดบับกี้เนาะพี่น้องเนาะนี่เห็ดมับบับกี้กับเห็ดเกาลัดเริ่มสิออก แต่บ่ทันได้ออกหลายนี่แม่แม่ดาสิแกงกินแน่สองดอกนี่จงไว้เพราะว่ามันนั่น ดอกใหญ่แล้วดอกเฒ่าแล้วแม่ดาบ่ไปลวกถ้าลวกแล้วสิเละต้องไปทอดอย่างเดียวพี่น้องดอกใหญ่ๆอันนี้คือดอกน้อย ที่แม่ดาเก็บมานี่แม่ดาสิแกง อ่อนๆจั่งสิแกงร่วมกันกับเห็ดบับกี้กับเห็ดเกาลัดแซ่บแซ่บพี่น้อง วันนี้เห็ดก็สิเริ่มบ่มีแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยเริ่มหาสิหายากแล้วแต่ว่าก็ยังมีพอให้ได้เก็บอยู่จ้ะ แม่ดาขอขอขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อจ้าเด้อ